ช่วงนี้ลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านฮาบิบอุมัรผู้นำอิสลามระดับโลกพบปะผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาบรรยายธรรมการเป็นผู้นำที่ดีคือการเป็นผู้นำปฏิบัติตนอยู่ในหลักศาสนาและที่ยึดมั่นในความถูกต้องครับ ท่านฮาบิบอุมัรมูฮัมหมัดซาเลมบินฮาฟิดผู้มีเชื้อสายท่านศาสดานบีมูฮัมหมัดศาสดาแห่งศาสนาอิสลามลำดับที่ สามสิบสาม ของโลกอิสลามผู้นำจิตวิญญาณมุสลิมอันดับหนึ่งของโลกอิสลามและเป็นผู้ทรงอิทธิพลของโลกอิสลามในด้านจิตวิญญาณและความศรัทธาพร้อมด้วยผู้นำจากประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนสิงคโปร์และจุฬาราชมนตรีแห่งอาเจะประเทศอินโดนีเซียร่วมพบปะผู้นำท้องถิ่นท้องที่เพื่อร่วมบรรยายธรรมการดำรงชีวิตในวิถีของอิสลามที่ดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วยการดำรงวิถีที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามโดยมีนายแวดือราแมมะมิงจิประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีและคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำศาสนาและประชาชนร่วมให้การต้อนรับที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี
การมาพบปะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้นำศาสนาในครั้งนี้ ท่านนายฮาบิฟ อูมัตได้กล่าวชื่นชมการทำงานของผู้นำ เนื่องจากบุคคลเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน และมีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม พร้อมกันนี้ นายฮาบิฟ อูมัตได้บรรยายธรรมเกี่ยวกับการน้อมนำหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง คือหนทางสู่ความสันติ ผู้นำที่ดีคือผู้นำที่ปฏิบัติตนอยู่ในหลักศาสนา และยึดมั่นในความถูกต้อง เพื่อเป็นแบบอย่างและแนวทางที่ดีให้กับประชาชน และพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ค่ะ